ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา
ช่วง
ชื่นช่ำคำความสุขทว
วิสัยทัศน์หนองคายสู่ความรุ่งเรืองทศวรรษหีน้าโดยประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง
พระ เป็นแต่ก่อนเนี่ย สมัยที่เรามีสงครามกับพม่านะคะนี่เกร็ดนะคะเราก็จะ
ค่ะ
เอ่อมีวังหลังแล้วก็วังหน้าเป็นน้องของพระเจ้าแผ่นดินเช่นสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งนี่เป็นรัชกาลที่เรียกว่าเอ่อสร้างพระราชวังแบบจนที่สุดเลยนะคะมีน้อยเพราะว่าเราแตกมาจากอยุธยาแล้วสมัยพระเจ้าตากสินแล้วมัวรบถูกไหมเขาเป็นรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็จะค่อยๆสร้างไปนะคะก็จะต้องแล้วก็รบไปด้วยอ่ะเขาเรียกว่า เอ่อเอ่อสร้างไปรบไปนะคะก็เลยจึงมีเอ่อ พระราชวังบวรนะคะมหาสุรสิงหนาถก็คือมีทั้งวังหน้าและวังหลังเป็นน้องชายเพื่อที่จะช่วยรบลูกโตไม่ทัน อ่าอ่า อ่าพระพระราชโอรสของรัชกาลที่หนึ่งซึ่งมาต่อกันก็คือรัชกาลที่สองแล้วก็รัชกาลที่สามถุงแดงถูกไหมคะรัชกาลที่สี่แล้วก็รัชกาลที่สี่เป็นน้องรัชกาลที่สาม น้องชายต่างมารดานะคะแล้วก็รัชกาลที่ห้าก็เป็น พระราชโอรสของรัชกาลที่สี่แต่ว่าท่านทรงพระเยาว์มากตอนนั้นอายุแค่สิบสี่พรรษานะคะก็เลยมีผู้สำเร็จราชการชื่อสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคซึ่งเมื่อวานนี้พี่ไปเรียนหลักสูตรของกรมที่ดินนะคะแล้วท่านอธิบดีกรมที่ดินเป็นวันแรกเนี่ยนะปฐมนิเทศท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องนี้มากมายแล้วก็ปักหมุดกรมที่ดินครั้งแรกเนี่ยในรัชกาลที่ห้าหมุดแรกก็อยู่อยุธยานี่และท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านหน่อยนะครับมีสองท่านที่
ค่ะ
ที่ช่วยทำหลักสูตรกรมที่ดินททศหนึ่งเนี่ยพี่เป็นรุ่นหนึ่งเลยก็คือท่านอธิบดีชยาวุฒิจันทร นะคะเป็นอธิบดีกรมที่ดินที่สร้างหลักสูตรนี้เพื่อเอาประชาชนมาเข้าใจเรื่องที่ดินร่วมกับราชการนะคะ
ค่ะ
แล้ว คนที่สองเนี่ยก็เป็นอดีตเลขาธิการคปรแต่ว่าเป็นเพื่อนวปอห้าห้าของพี่ทั้งคู่คือหม่อมหลวง พัชรภากรเทวกุล คนแรกชื่อพี่ดิ่งคนที่สองชื่อพี่ป๊อกนะก็เป็นเทวกุลก็มาจาก ชบาเป็นเจ้าเหมือนกันมาจาก เจ้าฟ้าเทววงศ์วโรปการนะคะก็เป็นต้นสกุลเทวกุลอยู่อยู่โรงเรียนก็มีคุณูปการกับโรงเรียนราชินีมากมายที่พี่เคยเล่าให้ฟังเรื่อง เรื่องเอ่อ ราชินีร้อยสิบเอ็ดปีที่พี่ออกรายการนะคะคราวนี้กลับมาถึงเรื่อง แต่ว่าต่อมาเนี่ยคือ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะเอ่อทรงมีเอ่อเรียกว่า พระมเหสีรักเนี่ยเลิฟเนี่ยอยู่สามองค์เป็น บุตรของเจ้าจอมมารดาเปี่ยมลูกสาวเจ้าจอมมารดาเปี่ยมก็คือเอ่อสามองค์ก็คือพระนางเจ้าสุวรรณธากุมารีที่พระนางเรือล่มพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี แล้วก็ก็คือ เอ่อ แม่ของรัชกาลเอาภาษาชาวบ้านเนาะแม่ของพระบรมชนก ที่เป็นวันมหิดลเนี่ยแล้วก็ย่าของในหลวงรัชกาลที่เก้า แปด เก้ากับพระพี่นางและเป็นย่าทวดของรัชกาลที่สิบนะสำคัญมากเลยนะแล้วก็องค์ที่สามคือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะองค์แรกประเทศไทยก็เป็นนาถะก็คือรักษาราชการแทน รัชกาลที่ห้าที่เสด็จประพาสยุโรปก็จะมีเป็นแม่ของรัชกาลที่หกกับเจ็ดถูกไหมคะ แต่
ค่ะ
สว่างวัฒนาก็จะเป็นย่าของรัชกาลที่แปด เก้าและเป็นย่าทวดรัชกาลที่สิบอ่าคราวนี้ท่านเนี่ย ประสูติ เรียกว่าลูกชายคนแรกให้รัชกาลที่ห้าเลยก็ประสูติในพระบรมมหาราชวังจึงได้เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช องค์แรกชื่อเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต จริงๆเนี่ย ลูกของ รัชกาลที่ ห้าที่ประสูติแต่ร่วมมารดาก็ไล่ไปเลยนะคะสมเด็จเจ้าพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตพระสยามมกุฎราชกุมารองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์ องค์ที่สามคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภานะ อดุลยาดิเรกรัตนขัตติยราชกุมารีก็เป็นผู้หญิง องค์ที่สี่คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทยกรมขุนศรีธรรมราชดำรงฤทธิ์ นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นองค์ที่ห้านะคะองค์ที่หกเนี่ยเป็นผู้สร้างโรงเรียนราชินีบน อ่าก็คือสมเด็จพระราชปิตุชาเจ้าเจ้าฟ้าวไลยวลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรก็คือสร้างราชินีบนแล้วก็พระนามก็ไปเป็นอ่าราชภัฏวไลยอลงกรณ์ตรงตรงทางไปอยุธยานะคะและ อีกองค์หนึ่งนะคะก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าศรีดาภรณ์โสภณวิมลรัตนวดีนะนี่ก็คือพี่น้องของของเจ้าฟ้ามหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมเจ้าชนกนะ นี่แหละคราวนี้ถามว่าท่าน ท่านเป็นมาอย่างไรทำไมท่านได้มาเป็นแพทย์ อันนี้พี่ตุ๊กก็ขอเล่าเนาะ off record เป็นบางเรื่องก็ไปค้นเองเลยนะเป็นนักเรียนราชินีก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีลูกชายน่ารักน่ารักเยอะมากเลยก็จะมีรูปที่รัชกาลที่ห้าเนี่ย ทรงฉายพระรูปกับลูกๆตัวเล็กๆเนี่ยเยอะเลยส่งไปเรียนยุโรปเพราะท่านเล็งเห็นว่าถ้าเราจะสู้กับยุโรปเนี่ย ความเจริญของยุโรปเราก็ต้องส่งคนไปเรียนใช่ไหมเอาใครไปเรียนดีที่สุดเอาลูกไปนี่แหละ นะก็ไปตั้งแต่รัสเซียกระจายมาเลยรัสเซียเยอรมันนะเอ่ออังกฤษ เรียนฝรั่งเศสเรียนมาหมดเลยคนที่โดนส่งไปเรียนที่อังกฤษ จะมีสามสามองค์นะถ้าที่พี่ลูกจำได้คือรัชกาลที่หก นะคะตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นพระบรมโอรสาธิราชก็เป็นลูกชายคนที่สองมาผู้โสต่อจากเจ้าฟ้ามหาวชิรหิตแล้วก็มีพระมิตราธิเบศรเนี่ยอีกองค์นะก็คือ
ค่ะ
หลวงเตี่ยเราที่ พระพระราชประวัตินี้พี่ได้ พี่ได้เล่าไปแล้วจำได้ไหมคะ วันอาภากรน่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ประมาณสักสองสามเดือนนี่ผ่านมา
อ๋อ ค่ะแล้ว
ก็ไปสามองค์ไปเรียนทหารเรือถูกไหมคะเพราะเราต้องรักษาน่านน้ำเราทะเลไทยสองฟากฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามันปรากฏว่า
ค่ะ
มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นซึ่งทำให้ท่านเปลี่ยนไปเรียนแพทย์
ค่ะ
เนาะก็คืออันนี้สำคัญมากเลยคือต่อมามีลูกองค์หนึ่งน่ะของ เจ้าฟ้าชื่อเจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์นะคะน่ารักมากเลยเป็นลูกของสมเด็จพระศรีพระจุลนทราลูกของแม่เล็ก ในในหลวงรัชกาลที่ห้าจะเรียกแม่ใหญ่แม่กลางแม่เล็กเนาะ
อืมค่ะ
ลูกของแม่เล็กคือกำลังน่ารักเลยอายุได้สามขวบ กำลังน่ารักแต่สิ้นพระชน ทุกคนก็เสียใจมากเลยทุกคนก็รวมสตังค์กันนะรวม
อืม
เอ่อเงินกันทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งเอ่อเงินของ เจ้าฟ้าสิริราชด้วยตั้งโรงตั้งแพทย์ท่านก็รัชกาลที่ห้าก็ ทรงคิดว่าโอ้โหลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินลูกกษัตริย์ยังตายเนาะลูกประชาชนเนี่ยจะไหวไหมตอนนั้นเราเสียเด็กตอนเล็กๆนี่เยอะมากเลยการแพทย์เราไม่ดีก็เลยตั้งโรงเรียนแพทย์ที่ชื่อสิริราช เอาเงินทั้งหมดมาแล้วก็จะต้องส่งคนไปเรียนใช่ไหมไม่ใช่มีแต่แพทย์มีแต่ตึกใช่ไหมมันต้องมีพยาบาลต้องมีแพทย์ คราวนี้ทางเอ่อ
ค่ะ
เอ่อพระสมเด็จพระศรีพระจุลนทรานี่ก็สนับสนุนการทำการเรียนแพทย์คราวนี้สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีก็มองว่าแพทย์ก็ต้องมีพยาบาลตอนนั้นก็มีฟลอเรนซ์ไนติงเกลกำลังดังก็เลย ให้ทุนนักเรียนพยาบาลไป ไปเรียนคนแรกมีสองคนแรกที่ได้ทุนไปเรียนที่แมสซาชูเซตส์ที่ฮาร์วาร์ดนี่แหละ เก่งมากเลยใครรู้ไหมทายสิ
อ๋อ ไม่ทราบค่ะ
มาสร้างประวัติศาสตร์ประเทศไทย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
<laughs> ชื่อนางสาวสังวาลย์ตลพัฒน์
อา ค่ะ
อ๋อ ไปกับอีกคนหนึ่งพี่จำชื่อไม่ได้พี่อ่านหนังสือ
อืม
เท่งสมเด็จพระพี่นางเนี่ยนะคะพระพี่นาง ในรัชกาลที่เก้าเนี่ยเขียนไว้ว่าแม่เล่าให้ฟังชื่อเรื่องแม่เล่าให้ฟังพี่อ่านอ่านไปสิบรอบเลยพี่เป็นคนที่ชอบอ่านเรื่องเหล่านี้นะตอนเล็กๆพี่ก็นั่งอ่านอ่านนี่ไม่กินข้าวกินปลานะแม่ต้องเอาข้าวมาส่งยายต้องยายเสงี่ยมไม่ต้องเอาข้าวมาส่งถึงห้องนะอ่านหนังสือจนหมด
ค่ะ
ห้องนอนพี่นี่หนังสือเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ
คราวนี้ <coughs> ก็คือนางสาวสังวาลย์ตลพัฒน์เนี่ย ก็ได้รับทุนคนแรกเป็นเด็กสตรีวิทย์แล้วก็เรียนเก่งมากอายุสิบหกปีเท่านั้นเองอ่าแล้วก็เพื่อนไปอายุสิบแปดปีจะต้องไปเรียนที่แมสซาชูเซตส์ อ้าวจะเอาใครไปรับล่ะ แมสซาชูเซตส์ที่อเมริกาเนี่ยเอ่อลงเรือสองคนไปสามเดือนนะมันไม่ใช่ว่าไปวันเดียวนั่งเครื่องบินลัดฟ้าเหมือนในอ๋องบินมาจากฝรั่งเศสสิบสองชั่วโมงก็ถึงแล้วนี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลถูกไหมลูกชายพี่อ่ะปรากฏว่า
ค่ะ อืม
ก็ต้อง สมเด็จพระเอ่อ พระนางเจ้าสว่างวัฒนาก็เลยบอกลูกไปรับให้หน่อย ลูกก็คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมชนก ก็ต้องละมือล่ะลา ลาเพราะเป็นลูกคนเดียวของแม่ที่เรียนอยู่อังกฤษก็ใกล้กันนะก็ข้ามข้ามพี่กลัวหมดเวลาข้ามฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก จากฝั่งตะวันออกของแอตแลนติกไปฝั่งตะวันตกของแอตแลนติกที่เป็นสิบสามโคโลนีที่ชื่อแมสซาชูเซตส์
อืม
นะพี่ตามไปแล้วนะเขาเรียก
ค่ะ
King Square นะที่ ที่รัชกาลที่เก้าเกิดเนี่ยเขาตั้ง King Square เอ่อเอ่อสมเด็จพระพระเทพดีกว่าพระเทพเราพระเทพรัตน์เราเนี่ยไปตั้งเอาไว้พี่ตามไปทุกแห่งนะพระราชประวัติอยู่ไหนไปดูฮาร์วาร์ดไปดูเอ่อพรินสตันเยลไปดูคอร์เนลที่พี่จบนะพาลูกตามไปหวังจะให้ลูกต่อรอยต่อยอดพี่นะไปคอร์เนล
ค่ะ
<laughs> ลูกชายจบปริญญาโทที่เอสเซกละก็อยากให้ไปต่อที่อเมริกาคราวนี้ท่านก็ไปรับ
ค่ะ ค่ะ
ที่พระราชหัตถเลขาที่เขียนถึงเพื่อน เนี่ยพระมหิตลาธิเบศรพระบรมชนกเขียนว่าไงรู้ไหม แม่สังวานเสียวสวยเช้งเจียวแกเอ้ย
อ๋อค่ะ
<laughs> แปลว่าหลงรักแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมเนี่ย
อืม
เคล็ดลับของรายการพี่ก็คือเอาเคล็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ด้วยความรักของพระองค์ที่มีต่อนางสาวสังวาลตลพัฒน์ซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชชนนี จึงทำให้เกิดพิธีการ แต่งงานกับสามัญชนขึ้นนะที่วังสระปทุม แล้วก็มีลูกน่ารักน่ารักเลย อีกสามองค์ นะซึ่งเกิดเมืองนอกหมดเลยนะ ก็คือสมเด็จพระพี่นางรัชกาลที่แปดแล้วก็รัชกาลที่เก้ารัชกาลพระพี่นางนี่เกิดที่สวิสรัชกาลที่ที่ที่เยอรมัน รัชกาลที่ แปดเกิดที่ สวิตเซอร์แลนด์รัชกาลที่เก้าเกิดที่เมาท์โรงพยาบาลอเมาท์ออเบิร์น มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
อืมค่ะ
ที่สหรัฐอเมริกามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนี่เป็นแพทย์ชั้นนำที่หนึ่งของโลกเลยนะโดยสดตอนนั้นพระบรมชนกย้ายละไม่เรียน ไม่ไม่เรียนทหารเรือละไปเรียนแพทย์ตามสมเด็จ พระราชชนนีไปแล้วก็ ในหลวงจึงเป็นอเมริกันก่อนไทยด้วยซ้ำนะ <laughs> เพราะจดทะเบียนเป็นอเมริกันพี่ก็เลยตามไปที่ King Square นะคะเหลืออีกหนึ่งนาทีพี่ก็เลยบอกว่า ด้วยความรัก ที่มีต่อนางสาวสังวาลย์ตลพัฒน์นี่เองรักแรกพบก็เรียก Love at First Sight จึงทำให้เกิด พระมหากษัตริย์ที่ผู้ยิ่งใหญ่อีกสองพระองค์ และประเทศไทยเราจึงเจริญยั่งยืนมาทุกวันนี้ นะคะ ก็อยากให้ระลึกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เราได้สูญเสียบุคคลที่เป็นบิดาแพทย์แผน แผนไทยปัจจุบันเนี่ยไปและด้วยความรักของพระองค์ทำให้เกิดมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ สร้างคุณูปการให้ประเทศไทยอย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนทุกปีให้ระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ช่วย บริจาคเงินให้ศิริราชด้วยเพราะศิริราชช่วยเรามากมาย คนหายโรคมาจากศิริราชมากมายพระองค์เองศิริราชยังไม่ได้เติบโตตอนนั้นพระองค์ก็ไม่รอดนะคะต้อง สิ้นพระชนม์ สวรรคตตั้งแต่อายุเพียงสามสิบเจ็ดพรรษานะคะ พี่ตุ๊กก็ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ฟังที่พูดแล้ว ก็ จะร้องไห้นะคะ
ค่ะพี่ ค่ะพี่พี่พี่ตุ๊กคะเอ่ออีกเวลาอีกเจ็ดนาทีนะคะ
ค่ะ
ดูเวลาผิดไหมคะ
อ๋อยังไม่ถึงเหรอคะนาฬิกาผิด
ยังค่ะยัง อีกเจ็ดนาทีค่ะก็ยังฟังอยู่ว่าเอ๊ะทำไมบอกว่าอีกหนึ่งนาทีอีกเจ็ดนาทีค่ะ
<laughs> อ้าวตายละ อ้าวนาฬิกาพี่ผิดนะเนี่ยอ้าวเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าโอเค
พูดได้ต่อค่ะได้ค่ะ
คุยต่อได้ไหม อ่าอ่ะต่อมานะคะเมื่อพระ อ้าวกลับมาถึงพระองค์ตอนเล็กๆนี่น่ารักมากเลยมันจะมีในใน
ค่ะ
YouTube ถ้าท่านติดตามเนี่ยที่หน้าน้องเงียบไป <laughs> ที่ดูนาฬิกาผิดเอ่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า
ค่ะ
มหิดลอดุลยเดชเนี่ยมีพระชนห้าพรรษาตรงพระเยาว์นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ท่านก็ฉายพระฉายาลักษณ์ในพิธีโสกันพูดถึงท่าน โสกันเนี่ยก็คือ เอ่อน้องน้องเข้าใจคำว่าโสกันประชาชนเข้าใจคำว่าโสกันไหมคำว่าโสกันคือเด็กเนี่ย ในสรีระของเด็ก อ่าทุกท่านจะสังเกตว่าทำไมเด็กทุกบางคนปากแหว่งเพราะว่าเกิดก่อนกำหนด สมองของคนเราเนี่ยจะปิดพี่เนี่ยวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะวิทยาศาสตร์บัณฑิต <laughs> จบวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตด้วยเอ่อมาปิดกันเมื่อที่ปากทำให้ปากของเราจะมีร่องปาก
ค่ะ ค่ะ
ใต้จมูกเพราะมันจะชนกันพอดีเลย เอาไม่สงสัยว่าทำไมเราต้องมีร่องปาก
อืม
จากจมูกมาปากเพราะตรงนั้นเนี่ยสมองมาปิดชนกัน และจริงๆแล้วกระหม่อมด้านบนเนี่ยเราไม่ปิดเลยจนกระทั่งอายุสิบสามนะ พี่ไม่ทราบว่าธรรมชาติทำไมสร้างมาแบบนั้น มันจึงทำให้สมัยโบราณเนี่ยเด็กแต่ต้องไว้จุก
อ๋อค่ะ
แล้วพระราชวงศ์ต้องมีโสกันก็คือมีจุกข้างบนแล้วก็มีพวงมาลัยไปปิดก็คือกันกระแทกว่างั้นเถอะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาฉลาดนะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นหลังอายุสิบสามปีนะก็จะมีพิธีโสกันคือโกนจุกไม่ไว้จุกละแปลว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อืม
นะคะ
อืม
เมื่อพระชนได้สิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้มีพระราชพิธีมหามงคลโสกัน มีการสมโภชเจ็ดวันเจ็ดคืนของพระองค์ท่านนะแล้วก็กรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระสุวรรณบัตรเฉลิมพระนามตามกัตติยราชประเพณีพร้อมทั้งสถาปนาเป็นเจ้าฟ้าต่างกรม ให้ศักดินาสี่หมื่นจริงๆไม่ได้มีนาจริงนะมันแค่เป็นตัวเลขว่าศักดินาเท่าไหร่ตามพระราชกำหนด อย่างสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าต่างกรมในพระบรมราชตระกูลอันสูงศักดิ์มีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดล อดุลยเดชนเรนเรศวรมหาราชาธิบดินทร์อ่าเอาเอาชื่อพระนเรศวรมาเลยนะ จุฬาลงกรณินทวรางกูลแปลว่าลูกของจุฬาลงกรณ์ สืบทอดมาจากพระนเรศวรสมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ ขัตติยวโรภะพโตสุชาติคุณสังกาศเกียรติประกฤตลักษณะวิจิตรพิสิทธิบุรุษ ชนุตตมรัตนพัฒนศักดิ์อัครวรราชกุมารกรมหลวงสงขลานครินทร์แน่ เป็น
อืม
เป็นดูแลจังหวัดสงขลานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดหลังพระราชพิธีโสกันได้หนึ่งปีสมเด็จพระบรมชนก พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชประว่าอายุแค่สิบสี่ปีไปเมืองนอกนะเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารนะคะต่อมาก็คือสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผนวดเป็นสามเณรนะ
ค่ะ
เป็นสามเณรด้วยกันณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส ก็คือเป็นพระสังฆราชต่อมาเป็นพระอุปัชฌาย์และหม่อมเจ้าสถาพรพิริยพจน์เป็นพระศรีลาจารย์ ได้รับพระฉายานามว่ามหิ ตะตามหิ ลาตุโล ท่านชื่อมหิดลนะมหิตลาตุโล
อืม
ระหว่างผนวดประทับที่พระตำหนักทรงพรต วัดบวรนิเวศราชวิหารต่อมาวันที่สิบธันวาคมศกนั้น ศกก็ปีปีเขาเรียกศกนะ
ค่ะ
จึงฉลองการทรงผนวดณท้องพระโรงกลางพระนั่งพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทและลาผนวดเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดอ่า ไหนยังมีเวลานะคะการศึกษานะคะพระองค์ได้รับการศึกษาอักษรมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ที่โรงเรียนราชกุมารตอนนั้นยังไม่มีโรงเรียนจิตรลดานะ
ค่ะ
ในพระบรมมหาราชวังมีพระยาอิสระอิสระพันธะโสพลหนูเป็นพระอาจารย์ภาษาไทยคนแรกมีพระสหายสนิทคือเขาเรียกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรียนด้วยกันว่างั้นเนี่ย classmate นะภาษาอีสานไอ้ภาษาปัจจุบันเรียกว่า classmate ก็คือเรียนด้วยกันเนี่ยที่แบบซี้เลยอ่ะนะ
ค่ะ
ก็คือพระองค์เจ้ารังสิตประยุรศักดิ์ ต่อมาคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมยาชัยนาทนเรนทรเข้าเป็นนักเรียนนายร้อยพิเศษ แล้วก็เข้าไปโรงเรียนนายร้อยในในในโรงเรียนนายร้อยชั้นประถมพร้อมกับเจ้าฟ้ากรมขุนนครราชสีมา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทรราชัยและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมาธิราช ใครรู้ไหมสุโขทัยธรรมาธิราช
อืม
ทายสิคะ รัชกาลที่เจ็ด
อืม
นะเรียนด้วยกันหลังจากนั้นเข้าไปเรียนในร้อยด้วยกันพระองค์ได้เสด็จไปศึกษาที่
ค่ะ
ไปต่อยุโรปด้วยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนนครราชสีมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์อินทรราชัยและเป็นนักเรียนทุนหลวงอีกหลายคน โดยเข้า เข้าโรงเรียนที่แฮโร่กรุงลอนดอนเป็นเป็นโรงเรียนของ อะไรอะ ของพระราชวงศ์ของอังกฤษนะคะแล้วย้ายไปเรียนวิชาทหารบกที่โรงเรียนนายร้อยชั้นต้นเมืองพอร์ตพอสดัมประเทศเยอรมนีแหมท่านไปเยอรมันด้วยและเป็นนายร้อยชั้นสูงทหารบกที่โกรสลิสเตอร์เฟลเจอร์ที่เบอร์ลินเยอรมนีเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเขาทหารบกเขาเก่งนะทหารเรือ อังกฤษเก่ง นะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
พี่ตุ๊กคะอีกหนึ่งอีกหนึ่งนาทีค่ะ
รัชกาลที่ห้าเนี่ย ค่ะแล้วก็ทรงเสด็จกลับมาเมื่อที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะคะ คราวนี้ก็ เอ่อ เมื่อเสร็จสิ้นงานพิธีพระราชทานถวายพระราชทานเพลิงศพพระองค์ได้เสด็จของรัชกาลที่ห้าน่ะได้เสด็จกลับประเทศเยอรมันเพื่อศึกษาต่อและสำเร็จการวิชาทหารบกและสอบเฟรนช์ได้ทำคะแนนได้ดีมากเพราะองค์เขียนแต่เตียงแต่งแรงความด้วยปากเปล่าตอนนั้นมีนักเรียนสอบสี่ร้อยคนทำคะแนนเท่าพระองค์องค์เดียวจึงทำว่าเป็นใครคนไทยคนแรกที่ได้สอบไล่ได้คะแนนสูงสุด
อ๋อค่ะ
ของเยอรมัน
ค่ะ
สุดยอด
ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ
นะคะ
<chuckles>
ค่ะก็อย่าลืมนะคะยี่สิบสี่กันยายนระลึกถึงพระองค์ท่านและคุณูปการสำหรับประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือเสียงคุณประภารัตน์ศิริราชกลิ่นนะคะ ในช่วงหนองคายสู่ความรุ่งเรืองในทศวรรษหน้านะคะ วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ จากลาท่านผู้ฟังที่ตรงนี้แล้วค่ะ ในช่วงของรายการบอกข่าว แปดโมงนะคะ พร้อมด้วยในช่วงข่าวเด่นประเด็นสำคัญนะคะ วันนี้ดิฉันจอยวลิกากองสมบัติขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง จะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ